สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อนี้หมอลำเดชะน้อย จะพา มาเที่ยวมาชม สิ่งที่เป็นมงคลอีกจักมือหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าขันมาฮอดแล้วก็มาเห็นผู้เก่าเพิ่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าสวนเพิ่นนี่รู้สึกว่ามีแต่ไม้มงคลพี่น้อง มาพ้อเพิ่นอีกเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับพี่ครับ อันเป็นจังไดเนาะมื้อนี้ชมมีหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
ส้มใบ ว่านนกคุ้มคุ้มครอง
ฮะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่านกคุมบ่
จ้ะว่านนกคุ้ม
โอ้
มันยุบไปแน่มันเอาแต่ขึ้นมา
โอ้ว่านนกคุม
ถ้าหน้าแล้งมันก็ยุบลงไป ถ้าหน้าฝนมันก็ขึ้นมา มันเป็นหัว
โอ้ไอ้นาแล้งนี่เพิ่นจะยุบลงแม่นบ่นี่
จ้ะ พอเท่านี้หน้าฝนมากะขึ้นมาเป็นใบนี่นาง
โอ้จะเป็นใบด่างๆแนวนี้
จ้ะ ดอกสีม่วงๆสีแสก
บ่
จ้ะ
โอ้รู้สึกว่าใบจะงามเนาะ
จ้ะ
โอ้ว่านนกขุมเป็นแนวนี่
ว่านนกคุ้ม
ไอ้ ขันภาษาอัน แถวบ้านหมอลำเดชาเพิ่น คันแม่นอันนี้เนี่ยครับว่านพระเจ้า ใส่ศาสตร์
บ่
แม่น ว่านพระเจ้าใส่ศาสตร์ภาษาไทยเพิ่นว่าว่านนกขุม แม่นบ่ล่ะแม่นอันว่านนกขุมบ่ล่ะภาษาไทย
แม่นว่านนกคุ้ม
เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ อันทั้งพี่เพิ่นบอกว่า อัน ว่านคุ้มครองเฮือนซ่านข้านสอดเพิ่นว่าซั่น เนาะพี่น้องเนาะ
เอ้าอันนี้ก็อันนี้ก็รวยบ่เลิกมีบ่
รวยไม่เลิกบ่
เออรวยไม่เลิก
พูนเพิ่นเอามาให้เบิ่งพี่น้อง อันนี้รวยบ่เลิก
เออรวยบ่เลิก ถ้าออกดอกก็มีโชค
คันออกดอกมีโชคเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อต้นแนวนี้ ต้นแนวนี้ออกดอกแล้วมีโชค แต่ว่าหมอลำเดชะน้อยก็สนใจอีกต้นหนึ่งนี่พี่น้อง
ว่านหอม
อันนี้ว่านหอม
เวลามีพิธีเลี้ยงพระเลี้ยงหยัง
โอ้มี
รดน้ำพระเขาใส่กันนะว่านหอม
โอ้เวลาจะลดอันน้ำดำมือผู้เฒ่านี่
เออเขาใส่
ใส่ว่านหอมเนาะ
เออ
นี่ครับท่านผู้ชมครับกำลังงามอันนี้เป็นว่านหอม เวลาจะทำพิธีต่างๆนี่ ขาดบ่ได้คือว่านหอม
ว่านหอม
พิธีจะศักดิ์สิทธิ์
จ้ะ
โอ้ยผู้เฒ่าโบราณเพิ่นถือจังสั่นพี่น้อง พิธีสิศักดิ์สิทธิ์ ได้ว่านนกคุมว่านหอม แล้วก็รวยไม่เลิกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้นำว่านนกคุมนี่ละพี่น้อง เพิ่นกำลังเอามาปลูกพี่น้องเพิ่นกำลังเอามาปลูก เดี๋ยวให้งามๆนี่เดี๋ยวหมอลำเดชาจะมาขอเพิ่น มาขอแบ่งไปปลูกพี่น้อง ต้นดังๆนกขุมนกขุมผูหรือขุมแม่เนาะนี่เนาะ พระเจ้าใส่ศาสตร์ เนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นำพี่นำน้อง ผู้ที่เขามารับชม ผู้เขามาชมคลิปหมอลำเดชะน้อยก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำว่านนกคุ้ม พระเจ้าใส่ศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้ ผู้ที่เขามาชม จงสุขสมหวังเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอลำเดชะน้อยนำแน่ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็ กดมาหาหมอลำเดชาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ คันเพิ่นมีหลายสิแบ่งให้ แต่ว่าคันบ่ทันหลายก็ ให้เพิ่นออกหัวได้หลายก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ้าวขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ